เฉลยข้อสอบปรนัยนะครับ ในวิชาการบัญชีของ ซี พี เอ นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินลงทุนในบริษัทร่วมนะครับ เรา ต้องรู้นะครับ จะไปสอบ ซี พี เอ ต้องรู้เรื่องเงินลงทุนในบริษัทร่วม เงินลงทุนในบริษัทย่อย ต้องรู้อย่างชัดเจนเลยก่อนเข้าห้องสอบ เพราะถ้าเกิดคุณไม่รู้ คุณสอบตกแน่ เพราะข้อสอบเขาออกทุกรอบนะฮะ ในข้อนี้เนี่ยเป็นข้อสอบปรนัยของวิชาการบัญชีหนึ่ง เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ หนึ่งกรกฎาคมก็คือกลางปีนะครับ บริษัทกไปซื้อหุ้นจากบริษัทขอ สองหมื่น หุ้น จากจำนวนหุ้นทั้งสิ้นของบริษัทขอคือ หนึ่งแสน หุ้น คุณต้องดูเลยนะฮะว่าการไปซื้อหุ้นครั้งนี้ของกเนี่ยเขาซื้อหุ้นในสัดส่วนเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อหุ้นในสัดส่วน หนึ่ง ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ คือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องถือเป็นพวกเงินลงทุนต่างๆ เงินลงทุนเพื่อค้าเพื่อขาย ตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนดนะฮะ คุณต้องรู้สัดส่วนเลยอ่ะ คุณอ่านโจทย์มาเนี่ย คุณต้องรู้เลย กรณีเนี้ย หนึ่งถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นพวกเงินลงทุนเพื่อค้า เพื่อขาย อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้า ยี่สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณต้องรู้แล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ซื้อเนี่ย คุณจะเรียกว่าเงินลงทุนในบริษัทร่วม แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ก็คือ เงินลงทุน ในบริษัทย่อย คุณต้องเรียกมันว่าเงินลงทุนในบริษัทย่อยนะฮะ เป็นอย่างนี้ อันนี้สิ่งที่คุณควรต้องรู้ เรื่องที่สองที่คุณคุณจะต้องรู้ก็คือ กรณีที่คุณ ไปซื้อหุ้นไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อค้าเพื่อขายเนี่ย มันต้องรับรู้เงินลงทุนนั้นเนี่ยนะฮะ เป็นมูลค่ายุติธรรม ต้องมีการปรับตอนสิ้นปีนะฮะ ใช้ราคายุติธรรม ราคายุติธรรม แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ ยี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ย คุณต้องรับรู้เงินลงทุนตามวิธี เงินลงทุนนั้นนะฮะ ตามวิธี ส่วนได้เสีย ต้องรู้นะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณถือหุ้นตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณก็ต้องเรียกเงินลงทุนในบริษัทย่อยเนี่ย รับรู้ตามวิธี ราคาทุน แล้วต้องทำ งบรวมด้วย อันนี้คุณต้องรู้นะฮะ ว่าหน้าที่เวลาไปซื้อมาเนี่ย หน้าที่ของคุณมีอะไรบ้าง รับรู้เงินลงทุนแบบใด และหน้าที่ของคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย ซื้อส่วนได้เสียกันเท่าไหร่ครับ มองด้วยตาก็รู้แล้ว ซื้อ สองหมื่น จากทั้งสิ้น หนึ่งแสน ดังนั้นซื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในหัวข้อนี้ฮะ อยู่ในส่วนนี้ นะฮะอันนี้ก็คือไม่ถึงยี่สิบแต่อันนี้ตั้งแต่ยี่สิบถึงห้าสิบดังนั้นเรียกมันว่าเงินลงทุนในบริษัทร่วมเห็นไหมฮะ ต้องรับรู้ตามวิธีส่วนได้เสียคำว่าวิธีส่วนได้เสียก็คือ บริษัทที่เราไปซื้อมาเนี่ยเขามีกำไรเราก็ต้องรับรู้ ปรับเงินลงทุนเพิ่มขึ้นเพราะมีกำไรถ้าเกิดเขาขาดทุนแล้วก็ปรับเงินลงทุนลงเนี่ยเรียกว่าส่วนได้เสียคือรับรู้ตามส่วนได้เสียของเขาอะฮะเขาไปในทางที่ดีเราก็รับรู้ดีเงินลงทุนเราก็เพิ่มขึ้นถ้าเกิดเขาไปในทางที่ไม่ดีเงินลงทุนเราก็ปรับลงเหมือนกับเขาก็เรียกว่าส่วนได้เสีย นะฮะ คราวนี้มาดูกันต่อ เมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นวิธีส่วนได้เสียและเงินลงทุนที่ต้องรับรู้ที่บริษัทกต้องรับรู้เงินลงทุนของบริษัทขตามวิธีส่วนได้เสียและเรียกบริษัทขว่าเงินลงทุนในบริษัทร่วม ต่อมาเขาบอกว่าเขาจ่ายเงินซื้อในราคาหุ้นละสิบบาท ดังนั้นก็แปลว่าไงฮะเขาจ่ายเงินซื้อหุ้นละสิบบาทมันก็คือการเอา สองหมื่น หุ้น คูณสิบใช่ไหมครับก็จะเท่ากับ สองแสน บาทที่บริษัทกจะต้องจ่ายไป อันนี้นะฮะจ่ายไป จ่ายซื้อ สองแสน ในปีนี้บริษัทขอมีกำไร ห้าแสน เมื่อเขามีกำไรเราก็ต้องรับรู้ด้วยรับรู้ไปในทางที่ดีขึ้นก็คือปรับเงินลงทุนเพิ่มขึ้น แต่กำไรตัวนี้ต้องดูให้ดีนะฮะกอไปซื้อมาตอนไหนฮะกลางปีนะฮะก็ต้องรู้ตามสัดส่วนของการ ไปซื้อมาด้วย และบริษัทขอมีการจ่ายเงินปันผล แปดหมื่น การจ่ายเงินปันผลเนี่ย กต้องได้รับเงินปันผลมานะฮะแต่การได้รับเงินปันผลมาก็ลดยอดเงินลงทุนลงด้วยนะครับ โจทย์ก็ถามว่าอยากทราบว่าเงินลงทุนในบริษัทขอณวันสิ้นปีมีมูลค่าเท่าไหร่ก็คือก็เลยจะถามว่าคุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณไปซื้อเงินลงทุนในบริษัทขอมาเนี่ยกเนี่ยคุณไปซื้อเงินลงทุนในบริษัทขอมาเนี่ยคุณก็มีเงินลงทุนเกิดขึ้นใช่ไหมตอนที่คุณไปซื้อมาแต่สิ้นปีเงินลงทุนคุณเนี่ยเหลือเท่าไหร่ตามวิธีส่วนได้เสีย ดังนั้นก็คือคุณต้องลงบัญชีแล้วก็ทบใน จี แอล แล้วก็จะรู้ว่าเงินลงทุนคงเหลือในบริษัทขอที่กถืออยู่นั้นเท่าไหร่ คุณต้องรู้นะฮะชื่อใดมันกระทบเงินลงทุนก็ต้องเอาไปกระทบเพื่อออกตัวเลขยอดคงเหลือตอนสิ้นปี หกสิบ ดังนั้นเราต้องมาลงบันทึกบัญชีอยู่ด้วยกันสาม step step แรกคือตอนเกิดขึ้นของเงินลงทุน สองแสน step ที่สองคือเมื่อขอมีกำไรกต้องรับรู้ตามวิธีส่วนได้เสียด้วย จาก ห้าแสน เนี่ยรับรู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปี และ step ที่สามก็คือเมื่อขอจ่ายเงินปันผลกก็ต้องรับรู้กระทบเงินลงทุนอีกนะฮะดังนั้นมีสามจุดที่คุณจะต้องเอามากระทบกันเพื่อหายอดเงินลงทุนตอนสิ้นปี หกสิบ ดังนั้นผมจะ ลงบัญชีให้คุณดูกันนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า การลงบัญชีนะฮะ เริ่มตั้งแต่ตอนไปซื้อเลย ตอนไปซื้อมาเนี่ยก็ต้องเดบิตเงินลงทุน ในบริษัทขอและเครดิตด้วยเงินสด นี่คือตอนที่ไปซื้อมา ไปซื้อมาเท่าไหร่เมื่อกี้เราคำนวณกันแล้วนี่ฮะ เนี่ยฮะ ซื้อ สองหมื่น หุ้นหุ้นละสิบบาทก็คือ สองแสน บาทเห็นไหมฮะ ดังนั้นคุณจ่ายเงิน สองแสน เงินลงทุนคุณก็เพิ่มขึ้น สองแสน นี่คือหนึ่งเกิดขึ้นแล้วเงินลงทุน สอง เกิดกำไรฮะ กำไรสุทธิของบริษัทขอกก็ต้องรับรู้ตามวิธีส่วนได้เสียเมื่อเขามีกำไรกก็ต้องปรับเงินลงทุนเพิ่มขึ้นการปรับเงินลงทุนเพิ่มขึ้นก็คือการเดบิตด้วยเงินลงทุน ในบริษัทขอ แล้วก็รับรู้ว่ามีรายได้ รายได้นะฮะรับรู้ว่ามีรายได้จากการที่บริษัทร่วมของเราเกิดกำไรสุทธิคราวนี้ตัวเลขที่คำนวณ เท่าไหร่ ก็คือต้องไปดูว่าเขามีกำไรเท่าไหร่ฮะบริษัทขอ มีกำไรประจำปี ห้าแสน ดังนั้นการคำนวณก็คือการเอา ห้าแสน เขาไปซื้อมาเมื่อไหร่ฮะซื้อมาเมื่อหนึ่งกรกฎาคมหกสิบก็คือกลางปี ดังนั้นก็ครึ่งหนึ่งก็คูณด้วยหนึ่งหารสอง หรือคูณด้วยหกหารสิบสองก็ได้นะฮะ แล้วก็คูณด้วย ส่วนที่เสียครับกซื้อขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้มานะครับ เอา ห้าแสน หารสองแล้วกันนะฮะก็คือ สองแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้กับ ห้าหมื่น ครับ ดังนั้นตัวเลขนี้นะฮะ ห้าหมื่น เป็นแบบนี้นะครับต่อไปสุดท้ายแล้วก็คือ รับเงินปันผลนะครับ รับปันผล เวลารับปันผลเนี่ยกต้องได้เงินมาดังนั้นเดบิตเงินสด หรือเงินฝากธนาคารก็แล้วแต่นะฮะ ทุกครั้งที่รับเงินผลเราต้องรู้ว่าเราจะลดยอดเงินลงทุนลงเพราะว่าเราได้รับเงินสดมาแล้วดังนั้นก็เครดิตด้วยเงินลงทุน ในบริษัท ขอ รับรู้เท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่ฮะเขาจ่ายปันผลเนี่ยแปดหมื่นใช่ไหมฮะ เราก็คูณเลยฮะ เอาแปดหมื่น ที่เขาจ่ายทั้งสิ้นคูณส่วนได้เสียที่เราซื้อก็คือกซื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับงั้นได้รับเงินสด หนึ่งหมื่นหกพัน ลดยอดเงินลงทุนออก หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยนะฮะคือการลงบันทึกบัญชีคราวนี้เราก็มากระทบเงินลงทุนเลยฮะเปิด จี แอล เลย เปิด จี แอล ด้วยคำว่าเงินลงทุนนะฮะ เปิด จี แอล ด้วยคำว่าเงินลงทุน เงินลงทุน ในบริษัทขอเริ่มต้นเลยฮะ เดบิตเงินลงทุน สองแสน ใส่ไป สองแสน ต่อไปฮะเงินลงทุนกระทบอะไรอีกเดบิตอีก ห้าหมื่น แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งฮะมันอยู่เครดิต เครดิต หมื่นหกพัน แล้วเราก็ค่อยหายอดคงเหลือครับ ยอดคงเหลืออยู่ด้านเดบิตนะครับ มันก็คือการเอา สองแสน บวก ห้าหมื่น ลบ หมื่นหกพัน เงินลงทุนตามวิธีส่วนได้เสียณตอนสิ้นปีหกสิบก็คือ สองแสนสามหมื่นสี่พัน นี่คือคำตอบครับ งั้นเราก็ไปดูใน choice กันเลยนะครับว่ามีไหมสำหรับข้อนี้ ใน choice สองแสนสามหมื่นสี่พัน มีครับ ตอบข้อนี้เลย ข้อคอควาย เงินลงทุนตอนสิ้นปีในบริษัทร่วมก็คือในบริษัทขอกบันทึกเอาไว้ด้วยยอด สองแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ